ถ้าไม่ทันรับรองไม่ค่อยเลย
کربلا جزیره جنونم، حسین آقام
เดี๋ยวเออฟังฟังเนาะ
میرن و تو آب.
อ่ามีมีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
کربلا جدال اشکبار،
ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ใน
کربلا زمین پربلا،
ค่ำคืนนี้นะครับเป็นค่ำคืนแห่ง วิเศษจริงๆนะครับ
کربلا خیام لاله گو،
นะฮะวิเศษ เอ่อเป็น เป็นครั้งแรก
کربلا
เอ่อเป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้มาจัดในลักษณะของงานที่เป็นเรียกว่า outdoor หรือลานกลางแจ้งงานกลางแจ้งนะครับ
มาเลยลูก
เรา ถ้าเรานับถอยหลังไปนะครับอันนี้ก็ ก่อนเข้ารายการผมก็อารัมภบทไปเล็กน้อยนะครับ เรานับย้อนหลังกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นคือเป็นปีที่เรา เริ่มนะครับ รับ แนวทางของท่านซัยยิดอาหมัดอานาซันอะลัยฮิสสลาม ครับเป็นการเริ่มต้นเป็นปฐมบทนะครับของการเดินทาง อัน ถือว่ายาวนานเนาะแปดปีแล้วเราก็ ในชุมชนของเราแห่งนี้นะครับแม้ว่าเรามีจำนวนไม่มากแต่เราก็มีการยืนหยัด นะครับอย่างมั่นคงไม่ไม่ไม่เสื่อมถอย แม้ว่า แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยครับพวกเราเองใน ในสายทานยามานีนะก็ถูกทดสอบมากมาย นะถูกทดสอบมากมายด้วย เอ่อ ทางความเชื่อเองนะครับถูกทดสอบจาก เพื่อนพ้องที่เป็นในในแนวสายทานเดิมนะครับว่าจะไปรอดสักกี่น้ำนะ จะไปรอดสักกี่น้ำท่ามกลางของการ โจมตีให้ได้ต่างๆมากมาย นะครับ จนกระทั่ง บางส่วนของพี่น้องเราที่ได้เข้ามาในยืนหยัดในสายทานแล้วต้อง หมายความว่า ก็ยอมสละเนาะสละเรือลำนี้ สละเรือแห่งความปลอดภัยไปอาศัยเรือแห่งความไม่ปลอดภัย นั่นคือเป็นเป็นความที่ เอ่อเราก็แปลกใจนะครับนะมาอยู่ในเรือแห่งความปลอดภัยแล้วแต่ยอมสละเรือแห่งความปลอดภัย ก็ เอ่อเป็นอะไรที่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะสังคมหรือ นะเป็นเพราะสังคมที่มันโจมตีเข้ามามันกดดันเข้ามาจนทำ ไม่สามารถที่จะยืนหยัดในทางของท่านอิหม่ามมะฮดีได้ นะครับเกิดการกดดันมาจากสังคมรอบข้างสังคมของชาวชีอะห์ฟุกฮา นะครับสังคมของถูกกดดันมาจากนักเรียนศาสนาเช็กอิหร่านนะครับกดดันมาจากอิหร่านแบบนี้ จนทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะยืนหยัดในสายทานเดิมได้ตรง ส่วนหนึ่งก็ ย้อนกลับไปอยู่ในทางชีอะห์ฟุกฮา อีกส่วนหนึ่งเราต้องพูดความจริงว่า พี่น้องของเราในช่วงของการยอมการเดินทางของ ยามานีนะครับ ช่วงต้นๆนะครับเราก็ยืนหยัดอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าประมาณปีห้าเก้านะครับเราก็ขอมาอัพด้วยเราก็พูดย้อนหลัง พี่น้องเราส่วนหนึ่งก็ เดินทางไปสู่อีกแนวทางหนึ่งก็คือแนวทางของสายของธงดำ นะครับ จนเราจนเหลือจริงๆแล้วไม่กี่คนนะไม่กี่คน พี่น้องของเราที่อยู่ในสตูลอยู่ยะลาอยู่พัทลุงส่วนใหญ่ก็ สละไปทางของของของ นะของของที่พวกเขาเรียกตัวเองว่าเป็นชาวธงดำ นะครับไปช่วงหนึ่งประมาณห้าปีแล้วไม่น้อยนะพี่น้องเราส่วนส่วนใหญ่เลยแหละไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ในสายทางยามนีก็ก็ปรับเปลี่ยนไปไปอยู่ในธงดำหลายปีอยู่เหมือนกัน แล้วก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง ที่มันพิลึกพิลั่นพิกลพิการในในความเชื่อของเราก็กลับมานะก็จะกลับมาทำไปละ เราก็เลยมาร่วมร่วมแนวทางอดีตครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ได้ว่ามีจำนวนประชากรของยามนีเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นใน นะตันตาเห็นเลยว่า พอมีท่านเชคอับดุลมานานอันซอรุลลอฮ์เข้ามานะครับทำให้การเผยแพร่ของศีลธรรมของภาคของภาษาอาหรับเป็นภาษาไทยเนี่ยทำให้มีความ หนักแน่นมากขึ้นแล้วก็เสริมกับท่านอาจารย์อายุรอมใหญ่ด้วยนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่คิดว่าต่อไป นะครับจะเป็นแรงกระแทกที่สำคัญในสังคมชีอะห์ฟุกฮาหรือว่าสังคมมุสลิมในประเทศไทยต่อไปในอนาคตนะครับนะ นั่นก็คือผมก็เกริ่นว่าไอ้ความเป็นมาของเราจนกระทั่งปัจจุบันนะจนถึงปัจจุบันเราก็ได้มีโอกาสรวมตัวกันที่เป็นครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ สิ่งที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้ อะไรก็ตามเป็นสิ่งครั้งแรกนะอะไรก็ตามเป็นครั้งแรกนะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยนะน้องกออิม หลานกออิมนะจำเหตุการณ์นี้ตลอดไปแล้วโตโตขึ้นนี่คือประวัติศาสตร์ของพวกเธอของเด็กๆทุกคนตรงนี้นี่คือประวัติศาสตร์ที่ ที่มันมันเกิดขึ้นครั้งแรกที่นี่แล้วก็ หาได้ไม่ง่ายเนาะเรามารวมตัวกันแบบนี้ในบรรยากาศที่มันโอเคมากนะ บางชายเนี่ยเป็นคนที่ชอบแคมป์อยู่แล้ว ชอบแคมป์ก็เลยจัดกิจกรรมแล้วออกอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างมาใช่ช่วยเหลือในงานแคมป์งานศาสนาได้อย่างสบายลงตัวนะครับ
เพื่อนเพื่อนยามานี มึงเพื่อนยามานี รถไฟยามานีเลยเพื่อน
พี่น้องกวดลำเพชรอย่างนี้นะครับก็ยังไม่สายนะครับนะก็ยังไม่สายที่จะมาร่วมร่วมรับฟังแนวทางความจริงแนวทางสัจธรรม นะครับท่านไม่สามารถหา ความจริงยามนีได้เลยในมัสยิดของท่านท่านไม่สามารถหาได้เว้นแต่ที่นี่ที่เดียว ดังนั้น ท่าน ใกล้เคียงนะครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงพี่น้องใกล้เคียงก็ได้ยินเสียงนี้แล้วเนี่ยผมขอเรียนเชิญนะครับ ท่านอยู่กับบ้านท่านอยู่กับที่มัสยิดท่านจะไม่มีโอกาสได้รับความจริงอย่างใดเลยนอกจากที่นี่แห่งเดียว นั่นคือโอกาสของพวกท่านมาแล้วอย่าให้โอกาสของพวกท่านได้หลุดลอยไป นะอย่าให้โอกาสของท่านหลุดลอยไปผมประชาสัมพันธ์งานนี้ใหญ่โตมาก ประชาสัมพันธ์ก่อนล่วงหน้าเป็นอาทิตย์เลยนะครับว่าอย่าให้โอกาสพวกท่านหลุดไปหลุดลอยไปในการที่จะรู้จัก การมาของอิหม่ามมะฮดีอะลัยฮิสลามการมาของยามานีอะลัยฮิสลาม การมาของ อันมหดีแห่งยุคสมัย ที่มุสลิมรอคอย นะเห็นไหมมันจะมีสามมหดีอยู่ จะมีหนึ่งยามหนึ่งยามานีแล้วก็สองมหดีอยู่ พี่น้องเหล่านี้ถ้าเกิดไม่ได้ฟังก็จะไม่มีทางเข้าใจเลย ว่าอิหม่ามมหดี ของท่านเนี่ยอิหม่ามมหดีที่เกิดขึ้นในเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีที่แล้วคือใครอิหม่ามมหดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้คือใครแล้วยามานีคือใคร ยามานีกับอิหม่ามมหดีในปัจจุบันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเป็นคนเดียวกันหรือไม่หรือเป็นคนละคนกัน อิหม่ามมหดีของซุนนีอิหม่ามมหดีของชีอะห์เป็นคนเดียวกันหรือไม่อย่างไร สิ่งนี้พวกเขาไม่รู้ครับ ไม่มีทางรู้ถ้าไม่มายืนอยู่ตรงจุดนี้ นะครับ อันนี้บางชายนี่กระจ่างมากเลยนะกระจ่างมากเลยในการเข้าใจเรื่องของ ตัวบุคคลลำดับเวลาอะไรต่างๆรวมถึงเอาละ เราต่อไปเนี่ย เราจะ แนะนำหนังสือเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเกินนิดนึงเล่มสักเล่มนะขออนุญาตสักเล่มนึงแต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์อายุจะมา แนะนำหนังสือของอิหม่ามมหดีของทูตทายาทของอิหม่ามมหดี หลายเล่มเลยนะครับที่วางอยู่เนี่ยที่วางอยู่เนี่ยนี่คือวิชาวิชาการจากไหนครับวิชาการจากฟากฟ้า ทำไมต้องเรียกว่าวิชาการจากฟากฟ้าเพราะว่าเป็นความรู้มาจากบุคคลของอัลลอฮ์ เป็นความรู้ของบุคคลที่อัลลอฮ์ส่งมาแสดงว่านั่นคือวิชาการจากฟากฟ้านั่นเองของพระเจ้า เล่มนี้คือพระเอกของผม นะ เล่มนี้คือพระเอกของผม ที่ผมได้ ยึดมั่นในทางนี้อย่างศรัทธาอย่างมั่นคงไม่แปรเปลี่ยนเลยใครมาท้าเรื่องความเชื่อกับผมผมจะใช้หนังสือเล่มนี้เป็นคู่ต่อสู้เป็นอาวุธ เป็นอาวุธของผมอาวุธของผมก็คือเป็นเป็นความรู้ ความรู้จากไหนของซัยยิดอามัดอันดัสอะลัยฮิสลามความรู้จากตัวแทนของพระเจ้ามาเลยดังนั้น ความรู้จากตัวแทนของพระเจ้านะครับคุณไปจะท่านจะไปต่อสู้เวทีไหนท่านชนะหมด ไม่มีทางแพ้ นะไม่มีทางแพ้ขององค์การเดียว องค์การเดียวนะครับท่านต่อสู้สามารถต่อสู้ทั่วทั้งโลกมุสลิมได้เลย นี่คือพลังอำนาจของหนังสือเล่มนี้ อาจจะงงใช่ไหมว่าโอ้โหบางชายพูดเวอร์ไปหรือเปล่า ไม่เวอร์ครับเพราะว่าอาจารย์พิสูจน์มาแล้วอ่านมาแล้วเกือบทั้งเล่มแล้ว นะครับเกือบทั้งเล่มแล้วนะครับที่เรื่องสำคัญก็คือกำเนิดมนุษย์คนแรกท่านอาดัมอะลัยฮิสสลาม กระจ่างแจ้ง พี่น้องตัวอื่นถ้าไม่มาอ่านหนังสือนะหมดสิทธิ์เลยฮะ หมดสิทธิ์ นะครับไม่มีทาง นะครับเอาโลกวิทยาศาสตร์กับโลกศาสนาโลกแห่งวิญญาณมาเชื่อมต่อกันด้วยกันนี่ไม่มีใครไม่มีใครทำได้ครับนอกจากบุคคลที่อัลเลาะห์ส่งมาเท่านั้นโอเคนะครับเดี๋ยวเขา ลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ เปิด มัจญลิสด้วยอัญเชิญพระมหากาภีกุรอานตลาดอาลามุฮัมมัดวาลีมุฮัมมัดกาเลเชิญครับ
کربلا جدال اشک
อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด
کربلا زمین
อะลาอิมาวัลมะ
کربلا دیار لاله گون.